สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการแต๊ะแต่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้คนนะคะ ด้วยคำถามที่ว่า คุณจะเลือกไปที่ไหนระหว่างกรุงเทพที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก้าวหน้า แต่สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยตึกและมลพิษ
กับต่างจังหวัดที่มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ค่ะ แต่เทคโนโลยียังไม่มีความทันสมัยมากพอ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คุณจะเลือกไปที่ไหนคะระหว่างกรุงเทพที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ว่าสภาพแวดล้อม มีฝุ่นกับ ต่างจังหวัดที่มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์แต่ว่าเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยมากค่ะ
เลือกกรุงเทพค่ะ เพราะว่า ในความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าต่างจังหวัดมันเหมาะสำหรับเวลาไปเที่ยวอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดพี่จะเลือกอะไรคะ
ค่ะย่าก็เลือกเป็นกรุงเทพค่ะ เพราะว่า รู้สึกสบายดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณจะเลือกไปที่ไหนนะคะ ระหว่างกรุงเทพที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยตึกและมลพิษ กับต่างจังหวัดที่เทคโนโลยีไม่ค่อยเจริญแต่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ต่างจังหวัดค่ะ ต่างจังหวัดค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า ต้องการอากาศที่ดีค่ะ ไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณจะเลือกไปที่ไหนระหว่างกรุงเทพที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยตึกและมลพิษ กับต่างจังหวัดที่เทคโนโลยีไม่ค่อยเจริญ แต่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ จะเลือกไปที่ไหนเพราะอะไรคะ
เลือกไปต่างจังหวัดครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับในกรุงเทพมันมีมลพิษแล้วก็รถติดด้วยครับ ต่างจังหวัดน่าจะสบายกว่า
ขอบคุณค่ะ
กรุงเทพกับต่างจังหวัดพี่จะเลือกอะไรเพราะอะไรคะ
พี่เลือกกรุงเทพค่ะ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเหมือน facility มันเยอะกว่าค่ะ แล้วก็ มันก็มีที่เที่ยวเยอะ กว่าค่ะ
กรุงเทพค่ะ เพราะว่าบ้านก็อยู่กรุงเทพแล้วก็มี การเดินทางที่สะดวกกว่าต่างจังหวัด มีห้างร้านค้าอะไรอย่างนี้ คอนเสิร์ตส่วนใหญ่ก็จัดที่กรุงเทพค่ะ
ถ้าเลือกต่างจังหวัดค่ะแต่ว่าต้องเป็นต่างจังหวัดที่แบบว่าค่อนข้างเจริญนิดนึงเพราะว่าแบบว่าพี่ส่วนตัวแล้วชอบแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็แบบว่าจริงๆการเดินทางมันก็ไม่ยากถ้าเกิดว่าเราคุ้นชินกับสถานที่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้ที่เที่ยวมันก็แบบว่าเยอะแล้วก็แบบธรรมชาติแล้วก็แปลกไม่ได้มีแต่ห้างอะไรอย่างงี้
ขอบคุณค่ะ
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะอยู่ที่กรุงเทพมากกว่าต่างจังหวัดค่ะ
เพราะมีความสะดวกสบายทางด้านการใช้ชีวิตและการเดินทาง แถมยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยค่ะ
ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ